เฮ็ดเชียน เฮ็ดเชียน แง่ นู่น นู่น มันคันลูก มันคัน พยาธิเลยหั่น อย่า เฮ้ย ฮอยมือดิง แม่ใบเห็นดิงเมื่อกี้นี่ ใส่เสื้อสีขาวๆ แล้วก็ใส่ส้งสีดำ เกิบสีดำนี่ลูก ดิงเด้ มีกิ๊บนำสองอันนำหัวเด้ น่ะ ฮอยมือดิงนี่นะ แม่นบ่ แม่นบ่ลูก
สองเบื้องเลย
สองเบื้องเลย แหน่ บ่บาย มีบ่ มันมือเพิ่น บ่ สบายดีก่อน สบายดีก่อน สบายดี สวัสดีเด้อป้าลุงเด้อ อย่าลูก มันสิเปื้อนเสื้อขาวนะ อย่า โอ้ย แมงนั่นออกมานะ เอ้ย สิครบมือนะฮะ อุ้ย สบายดีกัน สบายดี สบายดี เอาเงินนำ มีอ้วนนำ เบาดำได้ลูก ไปเช็ดแบบสั้น หนึ่ง สอง สาม ฉันบอกสาคูสอนนะ สาคูบ่ได้ให้สอนเฮ็ดแบบนี้ หา น่ะไปจับหัว แม่ว่าในขี้ดินทรายเต็มหัวเลยฮะ
สบายดี เอาเงินเนาะ
สบายดี งามกันไป หลังนี้หน่อยนึงวะ
น้องตื่นนะลูก
ยาวละ นี่เขาคนงดอยู่น้องจัง เอ้ย น้องตื่นหาเอื้อยแล้ว เป็นไง ไผให้มื้อนี้นั่น แม่สิถามนี่ มานี่ มานี่
โอ้ย น้องหากะนอนลูก
น้องแน่ เบะได้ฮะเด้อ น้องเบะได้
น้องหากะนอน เจ้านั่นแหละ เจ้าไม่โชว์ อย่า มันสิขาด โอ้ย สิขาด
บิว บิว มานี่ แม่สิถามนะลูก อีหล่ามีเพื่อนใหม่บ่มื้อนี้น่ะ
อย่า น้องกำลังสินอน
เพื่อนใหม่เข้าโรงเรียนใหม่บ่ลูก ชื่อหยัง
อย่า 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 พาน้องตก
อ้ายหยัง น้องหยัง
อย่า น้องสิตก อู้นะลูก
เธอใส่ถุง ใส่ถุงอาทิตย์กว่า
เดี๋ยว
อันนี้แม่สิถามนี่ หูสิหูนั่น
เอาออก ปลดออกก่อนลูก ปลดออกก่อน ปลดออกก่อน
มาแต่โรงเรียน ภาษาครูสอนหยังก็มื้อนี้
กอไก่
กับหยังอีก ตบกลอง เพิ่นตบกลองหยังลูก น่ะ น่ะ ไผสิดื้อ ไผสิดื้อ ขอโทษแม่ ขอโทษก่อน
ปานว่าโตมันใหญ่เนาะ
ไผ
เอาเสือนี่แหละ ใส่
เอ๊ะ เดี๋ยวล้มๆ ได้นะ ขาบ่ได้ดีได้นั่น อย่า อย่า ขาตั้งแม่มันบ่ได้ดีได้นะ มันทำล้มลงเห็นบ่น่ะ อันนี้มันหักนะ อันนี้มันหักนะ อยากได้รถใหม่อยู่นี่ ซื้อให้แม่ได้ไหม ของขวัญปีใหม่แม่ยังบ่ได้เด้อปีนี้นะ อย่าเฮ็ดมันหักนี่นะ แม่อ้วนซื้อให้แม่ ลงมาลูก
ขี่ก็บ่เป็น
เอ้ย เสียงขี่บ่เป็น
ขี่ก็บ่เป็น เออ เบิ่งรถอยู่ในหั้นกะหนูสิกัดมันเลย นี่ได้เงินหม่องเสียบมันน่ะ นี่นะ
อยู่ในหั้นรถคันหนึ่งน่ะ เอามาขี่ดู
เออ
ลากให้แล้วมื้อนั้น
บ่ได้ไปทางใดเฮ้ย
นั่น มึงว่าจะได้อีก
จะเอาอะไรอีกล่ะ
อ๋อ บางเทื่อมีของตัวเองกะ
ของไผซะนะ
เออ ก็ของตัวเองอยู่ แต่มัน
บัดนี้ว้าว เราใช้ของใช้ฟ้า
บ่เป็นชื่อ
<laughs> ว้าว เลยกระเป๋าอาทิตย์น่ะ ซักแน่กระเป๋าให้ลูกนั่น เสาร์อาทิตย์นั่น
เฮ็ดหยัง
ออกมา เอาเมือนั่นออกมาให้มันหุ่นดี ส่ำได้ตะเกียบเด้อ เอาเมือเด้อ
แล้ววางไว้ก็
เออ ซักแน่เด้อ เนาะวิวเนาะ
ซักแน่เด้อ ซักแน่เด้อ ซักกระเป๋า
ซื้อเปลี่ยนให้แน่
มา
ซื้อให้แน่
อย่าโดด อย่าโดดนะพี่
เออ <laughs> เอาใหม่ว่าวันนี้พ่อเตียงไปป้าได้วันนี้นะ พ่อเตียงไปป้าได้ ป้าอีหล่า อีหล่ามาบ่ทันเช้า พ่อเตียงไปขอนแก่น ไปกรุงเทพฯ ไปหม่องนี้เฮาไปเบิ่งอีลาบนี่ดอก พาน้องสินไซไปหยังก็ เบิ่งนะ เบิ่งดังๆ
พาปะ
พาปะ สิได้พาอยู่บ่นี่เนาะ ไปหลายรอบเลย หลายรอบหลายรอบเลย ของไผนี่ นี่เด้ของขวัญปีใหม่นี่ ของไผนี่ กินได้บ่นี่ หึ ไปเอาน้องไปอันนั้น อันนั้นน่ะ สีนี่น่ะมันจะบ่แซ่บปานใด <laughs> สีนี่แซ่บอยู่ ไปแล้วไป เจ้าของไผ ของพ่อเตียงบ่ ไปแล้วล่ะ ตะกร้าอย่างดูอย่างงาม ไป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 
มันบ่แซ่บเลยนะ สตรอเบอรี่
ไปข้างใน ไปข้างนอก ไป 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 ย่านผีไป อุ้ย ถอดเลยจ้ะ เอ้ย ให้เดียว ให้เดียว เอานุ่มป้อนน้องไป ถอดซะเกิบลูก เฮ้ย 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 ป้อนนมน้องลูก ป้อนนม ให้น้องนอนเด้อ โอ้ย เอื้อยเลี้ยงน้องได้ มื้อนี้มาแต่โรงเรียนก็ได้ อันว่าจะมีหมู่ใหม่ไปโรงเรียนบ่ลูกมื้อนี้นะ ชื่อหยัง
ชื่อ ลืม
ฮะ
ลืมเด้
เอ้า ลืมไปแท้หมู่กะ ป้อนนมน้องดูมันดูเด้อ
เฮ้ย เฮ้ย
อันที่ว่าสาว บิวบิว สาวครูยุ้ยป้อนข้าวหั่นบ่ลูก แม่นบ่น้องตี น้องตีหนึ่ง
เออ
ฮะ
น้องตีหนึ่ง
น้องตีหนึ่งบ่
เออ
โดย โดย
โดย
ไผสิบอก
น้องตีหนึ่งได้
โดย ลาวไห้บ่ ลาวไปโรงเรียนมื้อนี้บ่ลูกบ่ มื้อแรกบ่ เจ้าได้ยั่วลาวอยู่บ่ เอาคือบ่ยั่ว หมู่กันแน่น่ะ ลูกพ่อตุนแน่น่ะ เห็นบ่พ่อตุนน่ะ
อุ้ย หล่อนะ
เดี๋ยว <laughs> งามเจียวะ บ่ลูก เห็นบ่พ่อตุนไปส่งลูกลาวน่ะ ลาวว่าแนวใด ลาวว่าเบิ่งนี่เด้อสิบ่ เอ้ยบิว เอ้ยบิวคือไปยั่วน้องแน่ลูก น้องแหละ น้องบ่คืออ้ายวะ
น้อง
น้องบ่ ลาวน้อยกว่าเจ้าบ่
เป็นโต โตใหญ่
โตใหญ่ ไหนคือน้องจ้ะ สาวคูป้อนข้าวน้องบ่
เราบ่อยาก
เราบ่อยาก เราไห้ซื่อบ่ มาเด้อ มังสูดลืมแล้ว จักมังสูดนี่บ่ สอง หนึ่ง อีหล่า สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง
ปุ้ม อะปุ้ม
อ่ะ เรามังสูดน้องฟังเด้อ น้องสิ น้องจบมือให้เด้อ น้องตบมือให้เอื้อยเด้อ หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย เรา
สี่
สอง หนึ่ง บ่ได้นี่นะ มาแต่โรงเรียนหยังก็บ่ได้เล่า บ่ได้เว้าหยังเลย เดี๋ยวนี้ปากกึกด้วยน้องบิวนะ ค่ะ เพิ่นมีหมู่หลายนี่ สมองก็บ่ค่อยดีเดี๋ยวนี้นะ แม่นบ่ลูก สมองอีหล่าบ่ค่อยดีบ่ เป็นเดี๋ยวนี้นะ หืม
บอกว่าอย่าหยอกน้อง หยอกน้องก็ตาสีตาแดง บอกว่าเพิ่นอยากหยอก บอกเพิ่นบ่อยากหยอกก็บอกให้หยอกก็ซื่อๆ อยู่
ไผอาบน้ำให้นะ
บอกน้องนอน น้องนอนก็หยอกไป เพิ่นอยากหยอก
เบิ่งกว่า ถามมันมีได้หูเนาะ ไผอาบน้ำให้ลูก ไผใส่เสื้อให้ ฮะ เข้าห้องน้ำเด้ เก่งแท้ น้องชื่อได้บอกเขาครูบ่ อ่านหยังแน่ลูกอันนี้นะ มาพี่ มาสิถามไว้ มาลูกไว้ เช้านี้จะคือตื่นสวยแท้ลูก บ่
ตื่นมาได้ก็เพิ่นก็บ่แก้โก้งโก้ยแล้ว
แม่บอกว่าตื่นแต่เช้า แม่ไหวบอกนะ ตื่นแต่เช้าแล้วก็ล้างหน้าแปรงฟัน อาบน้ำ ไปโรงเรียน นี่ 8 โมงยังอยู่เฮือนอยู่เช้า แม่ได้ยินเสียงอยู่ แม่นบ่ แม่นบ่ หาน้องเชอไปแต่เช้าว่ะ อีหล่าต้องไปแต่เช้าเด้อบัดนี้เด้อ เด้อ ยินบ่แม่ว่านะ
จุ่มได้แล้ว
มื้ออื่นไปแต่เช้าเด้อ มื้ออื่นเด้อ 7 โมงครึ่งไปแล้วเด้อ เหียนเอ้ย ตัวเขียวอะ
เจนี่ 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 เจนี่
มานี่ มานี่ สิถามนี่ สาวครูสอนหยังแน่ มาไว้ ไว้ให้ป้าลุง เล่าให้สาวครูฟังแน่ เออ เล่าให้ป้าลุงฟังแน่ มาลองดู
Five, six, seven, five, six, seven, eight, nine, 10, eight, nine, 10.
คนผูกคอตาย
ก็มากระทันบ่ เฮ้ย ผู้หญิงบ่
หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ห้า ห เจ็ด แปด เก้า 10 แปด เก้า 10 นับ นับปิดเทือ นับปิดเทือ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 นับปิดเทือ นับปิดเทือ
ເພງຫຍັງ?
นับปิดเทือ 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 เทือ
ບໍ່ຮູ້ເພງຫຍັງ?
นับปิดเทือ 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 เทือ
ໂອ້ຍ ແມ່ນ້ອງກອກກອກກອກຖືຫົວນ້ອງລູກ.
ມັນຫັກແລ້ວ ລົດນ້ອງຫັກແລ້ວເດ້.
ນ້ອງຫັກຄ່ອຍໆ.
ໄປ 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 ລູກວ່າ ນ້ອງຢາກຢູ່ກັບ
ບໍ່ຈິງແຈ້ງ. ກິນບໍ່ຂະໜົມ? ກິນບໍ່ຂະໜົມ? ນີ້ຖົງຢາງ ອັນແມ່ອ້ວນ.
ເອົາປຽກມາຊີມ.
ເອີ ໄປເອົາໄປລູກ ເອົາໄປ ເຂົານະ ຂະໜົມນະ ຂະໜົມເຄັກມາເອົາເນາະບິວ ນະ ແດງໆ ເລີ່ມໂຕເລີ່ມມາກິນແລ້ວ ຈັບເອົາໄປ ພຸ້ນນະ ໂຕແດງໆ ເອົາມາດູລູກ ນຳກ່ອງເດີ ເອົາມີດມານຳເດີ. ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ເຈັດ ນັ້ນນາ ເອີ ເຫັນບໍ່ລະ ຕຸມ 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 ຕຸມ. ມັນໃຊ່ຊັ້ນນະ ມັນຍັງຊັ້ນນະລູກ ມັນ ເອີ ເອົາມາລູກ ເອົາມີດມານຳ ເອີ ເອີ ເອົາມາ ມາດູຂະໜົມໄທນະ ເອີ ມາກິນເດີຂະໜົມໄທນະ ແມ່ອ້ວນລືມຕັດເອົາຈ້ະ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ບໍ່ ວ້າວ ອັນ ເບິ່ງດູ ມາເບິ່ງດູ ຂອງຝາກຈາກໄທເດ້ ມາເບິ່ງດູຫາລູກ ເຮີ້ຍ ວ້າວ ຫຍັງອັນນີ້ເບິ່ງຫາ ຂະໜົມຫຍັງອັນນີ້ ໂອ້ ມັນເຫ່ຍແລ້ວ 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 ບີເອົາລູກ ກິນລູກ ບີເອົາລູກ ບີເອົາ ຕ້ອງມີດປາດເອົາ ຫັກເອົາ ບໍ່ຕ້ອງແກະວັດຢາ ບໍ່ຕ້ອງແກະວັດຢາ ບີເອົາ ນີ້ບີອັນ
ມີດ ມີດເດ້
ບໍ່ມີແລ້ວນີ້ ບີແລ້ວ ມີປາຍມັນນີ້ ຈະບີເອົາ ໂອ້ຍ ໄສ້ມັນ ເອົ້າ ทำไมทำหน้าอย่างนั้นลูก <laughs> ฮะ ทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะ
ບໍ່ແຊບ
ບໍ່ແຊບ <laughs> ເວົ້າເສຍຂອງໝົດເລີຍເອື້ອຍບິວ ຂະໜົມປາເປຍະ ແຊບ ບອກໄປວ່າໄດ້ເອົາ ແຊບກໍບໍ່ແຊບມືອະ ເອົາຊູນ້ອງເຊັດແລ້ວລູກ ເອົາທິຊຊູເຊັດກັນລືມແຫຼະ ມືບາຍດິນຊາຍກິນນີ້ແມ່ລືມ ເອົາມາ ທິຊຊູ ທິຊຊູ ລາງວັນທີ 1 ເຮົາບອກ ເອີ ລາງວັນທີ 1 ເຈົ້າແລ້ວ ຊື້ເວັນຊິຖືກນະ 120 ອັນນີ້ ถูลูก ถูฝ่ามือสองเบื้องกัน ถูใส่
เออ
น้องบ่ได้เฮ็ดหยัง น้อง มือน้องบ่ได้เปื้อน ขนมปอเปี๊ยะ เอามาแต่ไสน้อนี่
ขนมไผ
เอื้อยเพ็งเอามาฝาก
ได้แล้ว
ไว้
อามีนะ
เรามาฝากสองก้อน ให้ป้าพิงเมือก้อนหนึ่ง
ว้าว รางวัลที่ 1
รางวัลที่ 1 ได้เบิ่งให้ป้าลุงแน่ น้องบิวตี้ซื้อรางวัลที่ 1 นี่ ถืกบ่ป้าลุง
ให้ 8 ล้านลูก
6 ล้านบ่บิว
บางคือแกงนั่นนอนเนาะ
กรอบนอกนุ่มใน
โอ้ โอ้ อ่ะ
เอาไหมลูกนะ ของเจ้าน่ะ เฮ็ดกัดอันใด เฮ็ดหน้าเวะหน้าเวียงได้ เฮ็ดคือบ่แซ่บเลย พอกัดกันมาหยำหยำมาบัดกินเด้อเพิ่นกะ เฮ้ย ใส่ถุงยางลูก ใส่
ปลานั่นบ่
มันกินแต่แป้งมาแหละ หยังก็ตามเพิ่นน่ะกินแต่แป้ง น้าอ้ายละเมือใด ไอ้ก้าวเมือละ แซ่บบ่แป้งมันน่ะ หือ แซ่บ เอ้ย เมื่อยนำเด อุกใจเด <laughs> อุกใจนำคนน้อยๆนี่เด้ บุดกระบุย บุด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 แล้วไป
ว่าไปนั่งกอดมันถึงอยู่อยู่ ยังดีว่ามันหยอก
กระบุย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 เว้ยอยู่บ่ นี่บ่ ฮะ เป็นหยังคือบ่นอน คือจักความแท้มื้อวันศีลหั่นบ่ หืม
ธรรมะธัมโมเจ้
นะโมตัสสะแล้วลูก บ่ นั่นนะโมตัสสะสามจบมึงดู
กูเชื่อมันได้กับลืมมัน
นะโมตัสสะ บ่ จักบ่ลูกบ่ ศีลแปดบ่ นี่บ่ นี่น้อยนี่ก็จักแท้ๆ บ่ได้นอน ตื่นแต่เช้าพุ้น ปาน 4 โมง 5 โมงยังบ่นอนอยู่นี่นะ แต่ว่าดอก อันนี้บ่ หืม บ่ว่าดอก อันนี้บ่ลูกบ่ บ่ ວ້າຍ ຄົນນ້ອຍໆນີ້ ຊຸດນີ້ສອງຊຸດຄືກັນເລີຍ. ມື້ນັ້ນແມ່ຕູ້ໃຈດີຝາກມາໃຫ້ອີກຊຸດໜຶ່ງເນາະ. ນີ້ຂອງປ້າແປ້ງຊຸດຝາກມາຊຸດໜຶ່ງ ໃຊ້ໄດ້ພໍດີເລີຍ. ຕຶດໆໆ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ ປ້າລຸງເດີ.
ມີແຕ່ໝູ່ຊື້ໃຫ້ເບິດເດ້.
ແມ່ ມີແຕ່ໝູ່ຊື້ໃຫ້ ມີແຕ່ປ້າລຸງຊື້ໃຫ້ທັງນັ້ນເລີຍ.
ໃຫຍ່ກ່ອນ ຍັງນ້ອຍຢູ່ ຊື້
ຕຶງໆໆ ແມ່ນ ມີແຕ່ຂອງປ້າລຸງທັງນັ້ນເລີຍ. ຂອງແມ່ໃບພໍ່ຕຽງຊື້ນະ ນຳຊຸດໜຶ່ງນະ ນຳກັບຄູ່ ຊື້ງານບຸນທາດນັ້ນສອງຊຸດຫະ. ມື້ອັນໄປໄທນີ້ໂຕໜຶ່ງ ມື້ນັ້ນພໍ່ຕຽງຊື້ມາໃຫ້ສອງຊຸດເທົ່ານັ້ນແຫຼະ. ເຮົາຈະນີ້
ຈັກຊິຊື້ຫຍັງໃຫ້ເນາະ ບອກ
ມີແຕ່ເສື້ອປ້າລຸງຝາກມາໃຫ້ກໍມີແຕ່ໂຕງາມໆ.
ເສື້ອປ້າລຸງຝາກມາໃຫ້ກໍຫຼາຍເດ້ ດຽວຈັກໜ່ອຍກໍໃສ່ບໍ່ໄດ້ເດ້ນີ້.
ຕໍ່ຂອງເອື້ອຍບິວເລີຍບາດນີ້. ພໍດີຮຽນຍ່າງ. ເນາະ ເຈນີ້ ບໍ່ເລີ
ບິວໄປຄອບຕູ້ຫ້ອງນ້ຳ ຕູ້ໄຫ້ກວກ ຄືເຈັບຄືປວດຢູ່.
ເປັນຫຍັງ? ຢາກເຂົ້າເນາະ.
ຂອບກົກວ່າໄຫ້ກວ່າ ກວກຄືເຈັບຄືປວດ.
ບໍ່
ໄຂອອກມາກໍບໍ່ມີຫຍັງ ເຂົາຂໍອີກຊິວ.
ເອີ ຍັງບໍ່ລຸກເລີຍ ເອີຍ ເອີຍ ເອົາ ບາຍບາຍ ບາຍບາຍ.
ເຫັນເນາະ ຖົ່ວເຫຼືອງ
ຖົ່ວບໍ່ ໄປບໍ່ ຖົ່ວ. ບາຍບາຍ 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 ໄປເອົາໝານ້ອຍນອນກັນເດີ ເອົາໝາຕົວນີ້ນ້ອຍນີ້ນອນກັນເດີ. ຖ້ານອນບາດດຽວບໍ່ລູກບໍ່? ຄ່ຳມາແລ້ວນອນບາດດຽວແລ້ວບໍ່? ເອີ ເດີ ຍັງຍ່ອຍບາກຍ່ອຍຄາງບາດນີ້ ເອີ ເອີ ໂອ້ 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 ເອົາ ຢາມລົງດູ ຢາມລົງດູ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ. ອ່ະ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ. ໂອ້ຍ ເບິ່ງ ໄປຕີກົ້ນນ້ອຍຄົນກ່ອນ.